3-4 แสนประธานน่ะกรรมการกสทช.เดือนละเท่าไหร่อ่ะ 2-3 แสนเนี่ย เงินเดือนเยอะนะ เงินเดือนเยอะกว่านายกอีกนายกมันแค่แสนสองแสนเนี่ย นายกประเทศไทยนี่เงินเดือนน้อย นะครับแต่ว่านายกประเทศไทยรวยที่สุด นะน่าจะรวยที่สุดในโลกมั้งมีเงินตั้ง 13,000 ล้าน นะครับนายกอิงตอนนี้ก็ต้องแสดงภาวะผู้นำ นะครับนะถ้าผ่านอะไรต่างๆไปได้เธอก็จะมีภาวะผู้นำมากขึ้น ก็เป็นกำลังใจให้นายกนะสู้กันต่อไป นะหนึ่งสู้คดีเรื่องโดนกล่าวหาหนีภาษีสองสู้คดีเรื่องโรงแรมที่เขาใหญ่ สามสู้กับตึกสตงเนี่ยฮะสี่สู้กับแผ่นดินไหวห้าสู้กับพวกข้าราชการทั้งหลายที่เช้าชามเย็นชาม นะครับ นะถามอะไรก็ตอบไม่ได้ ถามวัวก็ตอบควายถามควายก็ตอบวัว นะตอบไม่ได้ว่าทำไมถึงเตือนภัยช้า นะโยนขี้กันไปโยนขี้กันมาถามว่าใครต้องรับผิดชอบไม่มี นายกแม่งก็ปวดหัวเลยนะครับ เป็นคุณหนูอยู่ดีๆต้องมาเป็นนายกมาเจอสถานการณ์แบบนี้จริงไหมครับพี่น้องครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นครับพี่น้องครับบ้านเมืองเป็นของเราครับ ประธานนายกรวยกว่าทรัมป์อีกนะครับรวยหรือเปล่าไม่รู้นะ ยาเสพติดก็เต็มบ้านเต็มเมืองครับไปทางไหนก็ยาเสพติดครับ ปราบเท่าไหร่ก็ไม่หมดแม่งปราบไปจับไปเอาไปขายบ้างอะไรบ้างนะ ฟอกเงินก็เต็มไปหมด พวกไฮโซต่างๆไปออกรายการทีวีก็โดนตั้งคำถามทำไมพวกมึงรวยกันจังวะ ใส่สร้อยเส้นเราเป็นร้อยๆล้านนาฬิกา100 ล้านมีเงินให้คนนี้ยืม400 500 ล้าน นะพอไปดูผลประกอบการไอ้ชิบหายขาดทุน เอาเงินเอาทองมาจากไหนมาปล่อยกู้ให้เขายืมเงิน สืบไปสืบมาแม่งจะวนไปวนมาเดี๋ยวนี้แม่งจะกลายเป็นเว็บพนันออนไลน์ยาเสพติดฟอกเงินทุจริตคอร์รัปชันแรงงานต่างด้าว คือมันจะกลายว่าไอ้พวกที่อวดร่ำอวดรวยออกทีวีทั้งหลายเนี่ย ทำไปทำมาแม่งก็กลายเป็นพวกอะไรพนันออนไลน์ทั้งนั้น <coughs> เพราะคนทั่วไปมันจะรวยอะไรวะ เนี่ย เดี๋ยวนี้แหละชามจานเป็นล้านราคา400,000 500,000นะลดราคาเป็น100 ล้านบ้าน200-300 ล้านแม่งเอาเงินจากไหนมาซื้อไหม ไปดูกิจการชิบหายขาดทุนหมดแล้วบ้านทำไมรวยจัง นะครับ <coughs> นะสรรพากรก็ต้องเข้าไปตรวจ ไอ้พวกนี้ ไม่ใช่มาตรวจ พวกอย่างผมเนี่ยไม่ต้องมาตรวจหรอกเสียภาษีอะไรเนี่ยมีเงินเดือนมีอะไรแม่งตรวจชิบหายสรรพากร ยื่นแบบแล้วยังเสียภาษีครบไหมและไอ้พวกที่ออกทีวีเนี่ย <coughs> ใส่สร้อยเส้นละ60 ล้านมีเงินให้ยืมคนละ400 ล้าน บ้านราคา200-300 ล้านจานชามเป็นล้านเนี่ย สรรพากรทำไมพวกเองไม่ไปตรวจไอ้พวกนี้มาตรวจอย่างพวกผมเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างพวกอย่างเงี้ยไปตรวจ จะไปตรวจทำไมอย่างเงี้ยอย่างผมเนี่ยทุกเดือนก็ต้องเสียภาษี นะเสียภาษีทุกเดือนอ่ะ ออกทีวีก็เสียภาษีได้มา 5,000 ก็ต้องเสียภาษีละ 3,000 ก็ต้องเสียภาษี โอกาสจะหลบเลี่ยงภาษีน้อยนะครับก็ไปเล่นงานในพวกร้านขายก๋วยเตี๋ยวร้านกาแฟอะไรพวกเนี้ย นะครับตรวจที่หมายเลยตรวจที่ตรวจในพวกไฮโซ ไฮโซนั่นไฮโซนี่ขับรถโอ้โห ราคาหลายร้อยล้านโอ้โหนะครับมีเงินให้คนนี้ยืม400ล้าน600ล้าน นะครับสร้อยเพชร60ล้านมึงเอามาจากไหนแล้วรายได้มาจากไหนนะไปตรวจสอบหน่อยทำไมมึงรวยกันจัง นะกล้าไปตรวจสอบกันไหมล่ะกรมสรรพากรตรวจสอบแต่พวกกูนี่แหละ นะครับไม่กล้าหรอกเพราะมันรวย นะครับ นายกก็ไปตรวจสอบหน่อย นะครับเนี่ยซื้อขายหุ้นกันจริงเปล่า นะครับหรือว่าเป็นการยกให้แม่ยกให้นายก 4-5 พันล้านต้องเสียภาษี 5% 200 ล้านแต่ไม่ได้เสีย แต่ทำเป็นซื้อขายซื้อขายก็ไม่มีการจ่ายตังค์จ่ายเป็นตั๋ว PN ก็ยังไม่ถึงกำหนด กล้าไหมล่ะอธิบดีกรมสรรพากรเนี่ยกล้าไปตรวจในพวกนี้ไหมล่ะพวกใหญ่ๆโตๆมาตรวจสอบจากพวกชาวบ้านเนี่ย ตรวจแต่แม่ค้าออนไลน์ ไอ้พวกนี้ก็ไม่มีทางสู้อะ ตรวจยังไงก็ต้องยอมอะไรเงี้ย สังคมไทยก็เป็นอย่างนี้นะครับประเทศเรา นี่พีเดเอาความจริงมาพูด นะครับ นะมนุษย์เงินเดือนอะไรต่างๆนี่ก็โดนตรวจสอบภาษีแม่ค้าออนไลน์กลางวันเป็นลูกจ้างตกเย็นมานั่งไลฟ์สดก็โดนสรรพากรตรวจสอบ เสียภาษีครบหรือยังยื่นแบบหรือยัง ไปตรวจสอบที่ไอ้พวกไฮโซทั้งหลายที่ออกรายการดังๆอ่ะ ว่ามึงไปเอาสร้อยเพชรมาจากไหนมีเงินที่ไหนเขายืมทำไมพวกมึงรวยกันบ้านช่องชามเป็นล้านอะไรเงี้ยนะไปดูหน่อยฝากไว้นะฮะ เนี่ยมานั่งนับชามก๋วยเตี๋ยวเนี่ยร้านตัดผมอะไรพวกนี้โดนกันทั่วหน้า คนจนเนี่ยแม่งไม่มีทางสู้ นะครับ คนจนก็นะอย่างที่วิโรจน์บอกอ่ะ คนจนไม่มีทางเลี่ยงภาษีเพราะอะไรเป็นเงินเดือน ถึงเวลาก็ต้องหักต้องส่งทั้งประกันสังคมทั้งสรรพากร จริงไหมครับพี่น้องครับ คนจนแม่งไม่มีทางเลือกในการเสียภาษีแต่คนรวยแม่งเลือกเลย พอรวยมากก็เอาเงินไปลงทุน ซื้อตึกซื้อบ้านซะไม่ต้องเสียภาษี นะครับ นะหรือไม่ก็เป็นไง นะยกหุ้นยกอะไรให้ลูก ก็ทำแม่งเป็นการซื้อขายซะแต่ไม่ต้องจ่ายตังค์ นะจ่ายเป็นตั๋วแล้วไม่มีกำหนดวันชำระหนี้ สรรพากรก็ไม่ได้ภาษี นะครับ 5% อย่างเงี้ยเยอะนะ 4,000 ล้านนี่ก็200กว่าล้าน สรรพากรกล้าเสี่ยงไหม นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะฮะ ตรวจแม่แต่คนจนนะคนจนโดนหมด นะข้างถนนนี่โดนสรรพากรเดินตรวจมาเนี่ยแต่ไอ้ร้านใหญ่ๆเนี่ยมันมีช่องทาง หลบเลี่ยงภาษี นะครับรวยเลือกได้นะฮะ ใช่เลยถูกตั้งเงินเดือน 20,000 เสียภาษีเต็มๆเนี่ยเขาบอกเนี่ยพวกลูกจ้างโดนกันเต็มๆผมก็โดนเต็มๆนะครับนะครับมันก็ตรวจแต่พวกเนี่ยคนยากจนเนี่ยไอ้รวยๆเศรษฐีไปตรวจเนี่ย นะลูกจ้างเนี่ยอย่างที่บอกอะหลังเลิกงานก็มาไลฟ์สดแม่งก็โดนภาษีย้อนหลังไปทำไมทำมาก็ไม่ต้องทำแล้วหมด นะ บีบเข้าไปบีบเข้าไปไม่นะเรียบร้อยโรงเรียนจีน นะครับ นะเรื่อง ไอ้ตึกถล่มอะไรต่างๆนี่แม่งก็มีเรื่องราว story หาคนรับผิดตอนนี้ยังหาคนรับผิดไม่ได้เลย นะ ก็ไม่รู้จะโยนขี้ไปให้ใคร นะครับตึกถล่มเนี่ยตึกสตงโยนขี้ไปให้ใครอ่ะคนออกแบบหรือ คือหลักกฎหมายเนี่ยในฐานะที่ผมเป็นที่ปรึกษาบริษัทรับเหมาก่อสร้างคดีประเภทนี้ ความผิดมันมีอยู่3ส่วนหนึ่ง คนออกแบบ ไอ้คนออกแบบไอ้ตึกสตงถ้ามันทำงานผิดพลาดอันนี้มันต้องรับผิด ใครที่ออกแบบวิศวกรใครที่เกี่ยวข้องกับแม่งต้องรับผิด นะถ้าออกแบบผิดพลาดนะ สองไอ้คนรับเหมาก่อสร้างถ้ามึงไม่ได้ทำตามแบบมึงก็ผิด สาม วัสดุอุปกรณ์เนี่ยไม่เป็นไปตามที่ TOR หรือตามที่ตกลงกัน อันนี้ก็ผิด นะแล้วข้อต่อไปไอ้คนตรวจงานคุมงานแม่งก็ต้องผิดถ้ามึงรู้ว่าเขาใช้เหล็กไม่ถูกต้องเนี่ย และไอ้วิศวกรคุมงานเนี่ย นะครับแล้วมึงเซ็นผ่านไปได้ยังไงเพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็รับผิด นะครับหน่วยงานเนี่ยเจ้าของโครงการสตงเนี่ย นะเป็นเจ้าของเนี่ยถ้าปล่อยปละละเลยไม่ดูแลไม่สนใจอะไรต่างๆมันใช้เหล็กต่ำกว่าคุณภาพในการก่อสร้าง ก็เอาหูไปนาเอาตาไปไร่สมมตินะก็ต้องรับผิด นะอันสุดท้ายแม่งไม่ต้องมีใครรับผิดเลยออกแบบก็ถูกต้อง ทำงานก็ถูกต้องตามแบบเหล็กก็ถูกต้องทุกอย่างถูกต้องหมด ก็ไม่มีใครต้องรับผิดเขาเรียกว่าเหตุสุดวิสัย นะเพราะฉะนั้นถ้าตรวจสอบมาแล้วปรากฏว่า นะทุกคนทำหน้าที่ได้ ถูกต้องหมดทุกคนแล้วก็ไม่มีใครต้องรับผิดชอบ ก็ใครตายก็ตายฟรีไปใครเจ็บก็เจ็บฟรีไปแค่นั้นนะเงินที่เสียไว้ก็เสียฟรีไป นะแล้วก็เสร็จแล้วก็บริษัทประกันก็จ่ายไป บริษัทประกันก็บอกแล้วนะ ถ้าก่อสร้างไม่ทำตามแบบบริษัทประกันแม่งก็ไม่จ่ายเหมือนกันมีอยู่4บริษัท นะครับเพราะว่าต้องรับผิดชอบเป็นพันล้าน บริษัทประกันก็ต้องเข้ามาตรวจสอบว่าแม่งเกิดอะไรขึ้นเขาก็มีผู้เชี่ยวชาญของเขาบริษัทประกัน รัฐบาลไทยก็มีแต่รัฐบาลไทยนี่ผู้เชี่ยวชาญน่าเชื่อถือได้หรือไม่ก็ไม่รู้ว่ากันไป ผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศอะไรต่างๆหน่วยงานกลางนะแต่บริษัทประกันภัยเขาก็จะมีผู้เชี่ยวชาญของเขา ถ้าไม่ได้สร้างตามแบบเขาก็ไม่จ่ายครับ นะเขาไม่ชดใช้ค่าเสียหายนะครับ อันนี้เป็นหลักของสัญญาประกันภัยนะเขียนไว้ชัด นะ ข้อยกเว้นความรับผิดมันมีข้อยกเว้นความรับผิดอยู่แล้วถ้าไม่ก่อสร้างตามแบบ ใช้เหล็ก นะ ต่ำกว่ามาตรฐานใช้เหล็กปลอมเหล็กเทียมเหล็ก ที่ไม่ดีเขาก็ไม่จ่ายครับใครตายไปก็ตายฟรีไป นะครับนะ เข้าใจนะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูนะครับคดีนี้แม่งยาวนะฮะ ทนายก็มีงานทำกันอีกเยอะค่าทนายก็ต้องผมว่าแม่งต้องเป็นร้อยร้อยล้านนะคดีเนี้ย ใครได้เป็นทนายคดีนี้ก็รวยแล้วคดีเดียวพอแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว นะที่ทำคดีเนี่ยไอ้ตึกถล่มเนี่ยบาร์เนี่ย นะแล้วเท่าที่ผมทราบมาจากบริษัทผู้รับเหมาเนี่ย มีทั้งผู้รับเหมาหลักผู้รับเหมาช่วง อ้าวไอ้ผู้รับเหมาหลักแม่งชิบหายไปแล้วเจ๊ง ไอ้ผู้รับเหมาช่วงก็ต้องเจ๊งตามก็เจ๊งกันเป็นทอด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 เพราะฉะนั้น <coughs> คนงานมันก็ไม่ได้เงิน บริษัทรับเหมาก็เจ๊งบริษัทรับเหมาช่วงแม่งก็เจ๊งเจ๊งกันไป subcontract sub ช่วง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 กี่ช่วงไปก็เจ๊งกันหมด เพราะฉะนั้นก็เตรียมหาทนายสู้คดีกันนะครับ แต่ทุกบริษัทในส่วนใหญ่มีทนายอยู่แล้ว เตรียมสู้คดีกันไปแล้วครับทนายก็มีงานทำแล้วเพราะว่าอะไรต้องเร่งทวงหนี้กันละทำงานแล้วไม่ได้ตังค์ นะต้องขายบ้านขายที่มาจ่ายเงินเดือนลูกจ้างคนไทยคนเขมรกัมพูชาหาอะไรเต็มไปหมดนะครับเนี่ยปัญหาแม่งบาบานเลยพี่น้องครับ ใครมีญาติพี่น้องทำงานอยู่ในตึกนี้ก็ ลองโทรศัพท์มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับพี่เด นะครับหรือส่ง inbox มานะผมก็อยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมว่าแม่งต้องหลายบริษัทเนี่ยทำตึกขนาดนี้มันคนงานมันต้องเป็นร้อยเป็นพัน นะครับพี่น้องครับอันนี้เรื่องใหญ่นะครับพี่น้องครับนะลองมาแชร์ประสบการณ์กัน ยาวคดีนี้หาคนรับผิดใครแม่งอยากรับผิดอ่ะสตงอยากไหมล่ะคนออกแบบแม่งบอกว่ากูทำดีที่สุดแล้ว ผู้รับเหมากูทำดีที่สุดแล้ว นะแล้วยังมีข่าวเมื่อวานนี้ นะครับเขาเรียกอะไรเนี่ย ขนแฟ้มหนี นะครับตำรวจจับไปแล้วก็เขตหวงห้ามเสือกไปขนแฟ้มหนี ขนแฟ้มหนีนะ พยานหลักฐานมันก็อยู่ในเอกสารเนี่ยจะขนไปไหนล่ะ นะครับก็โดนเรียกไปดำเนินคดีแล้วก็หาเนี่ยบุกรุก สถานที่ซึ่งเขาควบคุมอ่ะ มันต้องเก็บเอกสารมาตรวจสอบแล้วผู้เชี่ยวชาญอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้นะก็ต้องทำงานกันเต็มที่นะครับพี่น้องครับเพราะเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ ความเสียหายเนี่ยมหาศาลเนี่ย หนึ่งคนตายคนเจ็บค่าใช้จ่ายในการก่อสร้าง อันนี้เสียแน่นอนภาพลักษณ์ประเทศชิบหาย ตอนนี้ภาพลักษณ์ประเทศเนี่ยชิบหายหมดเลยนะครับแย่นะครับไม่มีใครอยากมาเมืองไทยแล้วทัวร์จีนทัวร์อะไรต่างๆเนี่ยผมติดตามข่าวนะฮะยกเลิกครับ ไม่กล้ามานอนประเทศไทยโรงแรมอาคารสูงเนี่ยนอนไปไม่รู้แม่งถล่มหรือเปล่าเพราะตอนนี้หมดความไว้วางใจ เรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเกี่ยวกับเรื่องอาคารสูงเนี่ยไปดูข่าวต่างประเทศเนี่ย เยอะเลยครับ เนี่ยข่าวในวงการทัวร์อะไรต่างๆเนี่ยผมเป็นคนชอบเที่ยวเนี่ยผมก็ติดตามเขาบอกกรุ๊ปทัวร์ยกเลิกหมดแล้วครับพี่เด นะที่จะมาเมืองไทยเนี่ยไม่เอาแล้วแม่งนอนอยู่ไม่รู้ตึกถล่มหรือเปล่า นะเขาเกิดความไม่มั่นใจอันนี้ก็เป็นเรื่องที่นั่นนะทัวร์เธอก็แย่ รัฐบาลไทยก็จะมีรายได้จากการท่องเที่ยวแม่งก็แย่ไปหมดลำบาก นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะภาพลักษณ์มันเสียหาย ดังไปทั่วโลกเลยอะ แล้วบริษัทจีนก็เสียหายโรงแรมก็เสียหายสถานที่ท่องเที่ยวเสียหายห้างสรรพสินค้า คนแม่งไม่กล้าไปเดินเดินเดินไม่รู้แม่งถล่มเมื่อไหร่ และรายงานข่าวเนี่ย ต่างประเทศก็บอกว่าเนี่ยอีก 2-3 เดือนเนี่ยอาจจะมี after shock นะเท่ากับว่าชีวิตแม่งก็มีความเสี่ยงไปเรื่อยๆใครอยู่คอนโดแม่งผวาแล้ว 2-3 เดือนเนี่ยเราไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้น นะคราวนี้ 7.2 เลกเตอร์คราวหน้า 8 9 เราไม่รู้ว่าคนที่อยู่ในคอนโดในประเทศไทยเนี่ย จะต้องตายอีกเท่าไหร่จะต้องเจ็บอีกเท่าไหร่หรือปลอดภัยเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนเขาก็เริ่ม เป็นไงวิตกกังวลเนี่ยหลายๆคนก็อยากจะไม่อยากจะนั่นแล้วจองไว้แล้วไม่อยากผ่อนดาวแล้วเว้ย นะครับถ้าดูแล้วไม่ปลอดภัยนะ ไม่มีมาตรการอะไรต่างๆที่แน่ชัดนะครับ ไปดูที่ว่าปฏิบัติตามกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องป้องกันแผ่นดินไหวปี50ปี60หรือเปล่าถ้าดูแล้วไม่มีมาตรการ เราก็ยกเลิกสัญญา นะครับยกเลิกสัญญาของเงินคืนเพราะว่าอะไรเพราะตอนนี้คนก็แม่งก็ไม่อยากอยู่คอนโดอยากจะขายทิ้ง นะเมื่อคืนนี้โทรมาหลายรายอยากจะขายทิ้งอยากจะเลิกเช่าไป นะครับพรรคพวกผมเนี่ยอยู่ชั้น40กว่าหลายๆคนเนี่ยก็บอกโอ้ไม่อยากอยู่แล้วพี่เดกลัวตาย นะครับนักข่าวไปเช่าบ้านก็อยู่เช่าคอนโดบอกแตกแล้วไม่ไหวแล้วนะ คือคนมันเริ่มไม่มีความมั่นใจอะตลาดคอนโดก็เริ่มแย่ นะใครจะไปเสี่ยงอะตอนนี้ นะครับ นะ เนี่ยมีการคอร์รัปชันหรือเปล่าไม่รู้อะ เราก็ไม่รู้ว่ามีไม่มีอะใครมันจะไปยอมรับว่ามันคอร์รัปชันใครมันจะไปยอมรับว่ามันโกงอะ สมมุติว่ามีเงินทอนมีเงินใต้โต๊ะมีอะไรต่างๆใครจะยอมรับว่าโกงไม่มีหรอก นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครก็อยู่ในคอนโดก็ต้องปรึกษาทนายเตรียมตัวกันไป นะครับ ว่ากันไปมันจะหาคนรับผิดชอบได้ไหมเนี่ย นะ นะครับนี่ก็เรื่องใหญ่นะเรื่องนี้นะ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ <coughs> เปิดหนังสือสั่งการหากกรรมการกสทช.จะให้สำนักงานดำเนินการใดต้องให้ประธานมอบหมายก่อนเท่านั้นโอ้โหเนี่ยมันจะไปทำหาอะไรต้องรอประธานมอบหมายเนี่ย MCOT New FM 100.5 เนี่ยเข้ามาโพสต์เนี่ย นะครับ ต้องได้รับมอบหมายจากประธาน นะใครฝ่าฝืนถือว่าทำผิดวินัยอ้าวใครแม่งจะกล้านะครับ ประเทศเราเป็นอย่างนี้นะครับ กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงฮะ เร่งค้นหานะครับ ยอดตายยอดสูญหายอีกเพียบเหตุอาคารสตง.แห่งใหม่ถล่มทีมกู้ชีพไทยเทศผัดกันเปลี่ยนเวรทำงานแข่งกับเวลา <coughs> ดูกันต่อไปนะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นยังไงนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของแผ่นดินไหวนะเป็นเรื่องใหญ่เลย ที่อยู่ในความสนใจของประชาชนคราวนี้มันมีคดีความที่น่าสนใจช่วงนี้นะครับเรื่องหนี้เรื่องสินเนี่ยมันมีการคดโกงกันเยอะ มีพี่น้องประชาชนปรึกษามาหลายคดีเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าหนี้พอฟ้องเจ้าหนี้พอฟ้องลูกหนี้เสร็จมันก็ยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินหนี ยกทรัพย์สินหนีให้ญาติ ขายทรัพย์สินหนีเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกยึดทรัพย์ มาชำระหนี้ตามคำพิพากษาจะต้องทำอย่างไรหรือไปทำสัญญาซื้อขายปลอมกันขึ้นมา นะครับผมก็เลยไปค้นคำพิพากษาของศาลฎีกาปี33และปี47มาให้ เป็นประโยชน์ครับ คำพิพากษาฎีกาที่ 4056/33 และคำพิพากษาฎีกาที่ 2041/47 สมมุติเราเป็นเจ้าหนี้และลูกหนี้เราเนี่ย ขายที่ดินขายบ้านหนี ยกทรัพย์สินให้ผู้อื่นหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกยึดทรัพย์ นะครับทำสัญญาซื้อขายปลอมขึ้นมาหลอกลวง นะศาลฎีกาบอกว่าตกเป็นโมฆะเจ้าหนี้ฟ้องให้เพิกถอนนิติกรรมได้ ทรัพย์สินเหล่านั้นจะกลับมาเป็นของลูกหนี้แล้วเจ้าหนี้ก็ไปยึดทรัพย์ได้เลยครับ นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา นะลองโทรศัพท์มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน มันสามารถที่จะฟ้อง เอาที่ดินเอาบ้านเอาทรัพย์สินที่ลูกหนี้ยกให้คนอื่นกลับมาเป็นของลูกหนี้เหมือนเดิมแล้วเรายึดทรัพย์ได้นะครับ ฟังแล้วเป็นไงน่าสนใจไหม นะ เลขคำพิพากษาเดี๋ยวผมใส่ให้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมเอาโพสต์ไว้นะที่แพลตฟอร์มที่สามารถโพสต์ได้นะพี่น้องลองเข้าไปดูนะ เป็นไงเพราะฉะนั้นใครหนีหนี้นะครับเจ้าหนี้ก็สามารถดำเนินการได้เลย นะครับนะผมโพสต์ไปให้แล้ว ฎีกาที่ 4056/33 และฎีกาที่ 2041/47 เจ้าหนี้สามารถเพิกถอนนิติกรรม ลูกหนี้โอนทรัพย์สินหนีได้ นะครับนี่เอาไปใช้เลยนะ อาจารย์เดไปหามาให้เพราะฉะนั้นทุกวันนี้พอเป็นหนี้ปุ๊บแม่ก็ขายบ้านขายช่อง นะยกทรัพย์สินให้ลูกให้เมีย ทำสัญญาซื้อขายปลอมบ้างอะไรบ้างสร้างหนี้ปลอมครับฟ้องยกเลิกได้หมดครับ นะครับ นะครับฟ้องเพิกถอนได้หมดแล้วที่ดินกลับมาเหมือนเดิมยึดได้เลยครับ ใครเป็นเจ้าหนี้ฟังทางนี้ นะฟังอาจารย์เดนะครับฟังนะอะไรที่ผมมาพูดนี่แม่งได้ประโยชน์ทั้งนั้นแหละ ใครได้ประโยชน์แล้วก็ส่งไวน์มาสักขวดหนึ่ง นะครับนะฟังอาจารย์เดได้ประโยชน์ว่าเนี่ยโอ้ยแบบนี้ตรงกับของกูเลยนะส่งไวน์มา1ขวด นะส่งไวน์มาที่เลขที่194ซอยรามอินทรา52/1แฝงรามอินทราเขตคันนายาวกรุงเทพ นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรายการฟังดีก็ไวน์ขวดนึงตังค์ไม่ต้องส่งเพราะผมไม่ได้รับตังค์รับอะไร นะ ฟังแล้วได้ประโยชน์ไหมฟังเสร็จแล้วก็ไปบอกต่อเนี่ยเฮ้ยลูกหนี้มึงโกงหรือเปล่าวะอาจารย์เดแกบอกว่าถ้าลูกหนี้เราเนี่ย พอโกงเสร็จแล้วแม่ก็ยกบ้านยกที่ดินเนี่ยบัญชีเงินฝากไปใส่ชื่อลูกชื่อเมียเนี่ย นะฟ้องเอากลับคืนได้นะเห็นนะ เห็นไหมครับเนี่ยไปบอกต่อบอกต่อบอกไปคนละ10 คนให้คนมาดูรายการอาจารย์เดแยะอาจารย์เดแม่งตรงไปตรงมา ได้ประโยชน์อ่ะ จุกรูทุกวันอ่ะอาจารย์เด ถ้าคอนโดเกิดปัญหาแล้วเข้าอยู่ไม่ได้ อพยพเราจะทำยังไงครับและติดผ่อนอยู่ใครจะต้องผ่อนต่อ ถ้าคอนโดมันมีปัญหานะครับ นะแล้วก็มันร้าวมันอะไรต่างเราก็ฟ้องเจ้าของโครงการ ฟ้องได้เลยครับ นะฮะเพราะว่าถือว่าการก่อสร้างของคุณเนี่ยไม่มีมาตรฐานปกปิดความจริงไว้ คุณไม่บอกนะครับไม่มีมาตรการในการป้องกันแผ่นดินไหวฟ้องได้เลยครับติดต่อทนายใกล้บ้านคุณเลย นะครับยื่นเนอทิศให้มันดำเนินการแก้ไขสร้างความมั่นใจถ้ามันไม่ทำเราก็ฟ้องเป็นคดีผู้บริโภค ค่าวางศาลไม่ต้องจ่ายถ้าเป็นคดีผู้บริโภคนะ จ่ายแต่ค่าทนายค่าทนายก็ไปตกลงเอาทนายข้างบ้านเรา นะครับเข้าใจนะไม่ยากครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราซื้อคอนโดเราก็คาดหวังว่าคอนโดอยู่แล้วไม่ตายไม่ใช่อยู่แล้วตายนอนผวาเดี๋ยวเขย่าก้องแข้งก้องแข้งก้องแข้งไอ้ชิบหายแล้วใครจะไปอยู่เลย นะไปนอนในป่าช้าไม่ดีกว่าหรือ จริงไหมครับพี่น้องใครเห็นด้วยกับอาจารย์เดย์ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดหัวจงหัวใจมีอะไรก็กดกดมันไป นะฮะจุกรูจุกรูเห็นนะ เราให้ความรู้ทุกวันเนี่ยรายการแบบนี้จะไปดูที่ไหนนะ ให้ความรู้แม่งทุกวันทุกวันนะครับโดยเฉพาะไอ้เรื่องมิจฉาชีพนะพูดทุกวันเลยแต่แม่งก็คนโดนหลอกทุกวันเนี่ย นะครับวันก่อนก็มีนะฮะ FC โทรมาถามโดนหลอกไปตั้ง10 กว่าล้านเนี่ย โอนไปตั้ง 30-40 ครั้ง นะครับต้องระวังนะครับใครไม่รู้จักเนี่ยแล้วเดี๋ยวนี้มันมี ยิง ad ยิง ad ยิงโฆษณาโผล่มาโผล่มาที่หน้าแพลตฟอร์มเราก็กดเข้าไปกดเข้าไปนะกดเข้าไปกดเข้าไปยิง ad เข้ามา กดเข้าไปกดเข้าไปมันก็พาเข้า Open Chat นะครับเข้าไปใน Open Chat เสร็จนะเสร็จแล้วก็เข้าไปในกลุ่มไลน์มันก็มีพวกหน้าม้ามาหลังนั้นก็เข้ากลุ่มย่อยแล้วมันก็หลอกตังค์ให้เรากดสแกนใบหน้า วันหนึ่ง3 ล้าน10 ล้านโดนหลอกกันเยอะแล้วคนที่โดนหลอกไม่ใช่คนโง่นะคนฉลาดคนเป็นเจ้าของกิจการแต่ว่าไปเชื่อคนง่าย เพราะไม่ได้ติดตามรายการอาจารย์เดย์ถ้าติดตาม อาจารย์เดย์เนี่ยไม่มีใครโดนหลอกหรอก ถ้าจะโดนหลอกก็โดนอาจารย์เดย์หลอกอยู่คนเดียวนี่แหละ นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรายการเราก็เตือนทุกวันทุกวันทุกวันตำรวจก็เตือนหน่วยงานราชการก็เตือนตำรวจเขาก็เตือนเตือนแต่ก็ไม่มีใครสนใจ นะครับ นะครับอาจารย์หิวเปรี้ยวปากใช่ครับใช่ครับ ข้างบ้านผมไม่มีทนายนะครับ <laughs> นะครับ เวลาได้รับหมายศาลอะไรก็ต้องไปศาลนะครับได้รับหมายเรียกตำรวจก็ต้องไป นะครับไปถึงถ้าเราไม่ทำผิดก็ปฏิเสธไปก่อน หลังจากนั้นก็มาคุยกับทนายแล้วก็ มาทำคำให้การเป็นลายลักษณ์อักษรไม่ต้องไปพูดครับพิมพ์เลย นะจ้างทนายใกล้บ้าน นะทำคำให้การ 3,000 5,000 อะไรมันทำได้หมด นะครับเวลาโดนฟ้องพวกคืนรถเช่าซื้ออะไรเนี่ยสู้คดีขาดอายุความบัตรเครดิตเงินกู้นะจ้างทนายใกล้ๆบ้าน 3,000 5,000 เฮ้ยมึงช่วยเขียน คำให้การสู้คดีหน่อยคดีกูขาดอายุความแล้วไม่ต้องใช้หนี้เขาฟ้องมาเรื่องคืนรถค่าส่วนต่าง นะอยากจะลดค่าส่วนต่างหน่อย 3,000 5,000 จ้างเขาเขียนคำให้การเขียนเสร็จทนายไม่ต้องไปศาลเราไปเอง นะจ้างเขาเขียนคำให้การ แล้วเราก็ไปศาลเองเราไม่ว่างก็ให้ญาติพี่น้องไปสมัยนี้ไม่ต้องใช้ทนายคดีง่ายๆกิ๊กก๊อกตรงนี้ นะครับสบายๆนะ ทนายแถวบ้านปล่อยเงินกู้10% <laughs> สงสัยว่าความแม่งรายได้ไม่ดีปล่อยเงินกู้นะ <laughs> 10% นะไปทำผิดกฎหมายได้ยังไงล่ะทนายนะ เข้าใจนะครับ สนับสนุนให้อาจารย์เดชาเป็นอัยการสูงสุดอ๋อขอบคุณมากครับ นะเป็นแค่เป็นกูนี่ก็เหนื่อยแล้วอย่าไปเป็นอย่างอื่นแล้ว นะครับจุกรูจุกรู นะเอาไวน์อะไรดีครับ ไวน์แดงครับนะครับ <laughs> นะครับสบายๆนะ นะครับอยากรู้เรื่องอะไรนะครับน้องพัดนี่ก็ขาประจำสดใสสมบัติ ประพัฒน์จีรวัฒน์ขาประจำเราเยอะ นะ การก่อสร้างมีการลดสเปคหรือเปล่า นะครับแล้วทำไมตรวจสอบแล้วผ่านไปได้อย่างไรมีการยัดเงินใต้โต๊ะหรือไม่นะครับอันนี้เรื่องแรกนะ เรื่องต่อไปนะครับ เป็นเรื่องการไปกู้ยืมเงิน อันนี้เป็นคดีขึ้นสู่ศาลแล้วชาวบ้านก็ถามมาเยอะนะ ญาติพี่น้องไม่มีที่ดินก็มายืมที่ดินของเราไปกู้เงินธนาคารทำเรื่องโอนขายที่ โดยที่ไม่มีการซื้อขายจริงหลังจากนั้นไปจำนองกับธนาคาร นะครับพอถึงเวลาแล้วไม่ยอมคืนที่ นะเจ้าของที่ก็ฟ้อง <coughs> นะเจ้าของที่ก็ฟ้องเอาที่คืนได้นะลองไปดูนะครับ เข้าใจนะ ส่วน ที่ติดจำนองนั้นเขารับจำนองสุจริตได้รับความคุ้มครองก็คือต้องติดหนี้ไปด้วย คือญาติเราไม่มีที่ดินมายืมที่ดินของเราไปกู้เงินแบงค์ เราก็รักญาติพี่น้อง ก็ทำสัญญาซื้อขายที่ปลอมๆขึ้นมาเปลี่ยนไปแล้วก็ ให้ญาติเรา ไปกู้เงินกับธนาคารพอถึงเวลาญาติเราแม่งเบี้ยวไม่ยอมผ่อนกับธนาคารและไม่ยอมคืนหนี้ก็ต้องไปฟ้องเอาที่คืน ศาลฎีกาบอกว่าเนี่ยฟ้องคือเอาคืนได้ เนี่ยไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าญาติละอาหรือญาติเนรคุณ มีคำพิพากษาฎีกาที่ 3257/58 6650/61 132/24 2952/54 แบบนี้มีคนมาถามเยอะ ไว้ใจญาติเชื่อใจญาติ นะอยากจะลงทุนขอยืมที่ดินหน่อยญาติก็โอนให้ไปโอนทำเป็นเรื่องซื้อขายปลอมๆไปหลอกธนาคารได้เงินมาพอถึงเวลาเสือกไม่โอนที่ดินคืนครับ นะครับเนี่ยญาติละอา ญาติละอาครับ